โอ้โห โยว่าไงวัยรุ่น D-Max 4 ประตู แต่งเต็มเบิ้ลตัดสับระเบิด ออกรถจบ0 บาท ผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทครับพี่น้องนะ All New D-Max 2005นะ ชุดแต่งเต็มลำฟรีดาวน์ฟรีจองครับ ออกรถ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียว เบิ้ลตัดสับระเบิดนะผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาท ดูเลยครับวัยรุ่นนะพ่อไอเสมรถซิ่งทั้งเทมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปจวดกันครับพี่น้อง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมชุดแต่ง X Series ล้อแม็กเวลครอบเบรก Brembo นะฟรีดาวน์ครับ ส่งฟรีทั่วไทยครับผม นะโอ้โห ไงกุ๊บขวัญใจด่านตรวจนะหัวใจชีไว้ครับพี่น้องนะสายขัดใจแม่ทั้งหลาย นะมาเลขไมล์ 150,000 โล รถหักกระซื้อเขาพวงมาลัยเจ้าของเก่ายังอยู่เลย <laughs> เบาะหนังรอบคันครับพี่น้อง นะอุ้ยจวดขนาดว่า ท่อแซด remap กล่องอุด EGR เบิ้ลตัดนะแก๊ปหลังอาคณะคาร์บอนไฟท้าย LED ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับพี่น้อง จัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครนะ อาชีพตัดไม้อาชีพเผาถ่าน ไอ้เสมผู้นี้รับจบ0 บาทครับวัยรุ่น นะห้องเครื่องเลย นะ โอ้โหชุดท่ออินเตอร์ remap กล่องอุด EGR นะชุดแต่งแปลงมาเป็นตัวท็อปทุกอย่างครับวัยรุ่น 549,000 บาท แต่เดี๋ยวก่อนไม่ขาย จองผ่านออนไลน์รับส่วนลด 20,000 เหลือ 529,000 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจองออกรถ0 บาท ปีแรกงวด 6,000 นะหลังจากนั้นผ่อน 9,000 กว่าตลอดสัญญา แคปหน้าจอ นะฟรีดาวน์ฟรีจอง add ไลน์มาครับวัยรุ่น มักบ่จวดบ่อยากได้รุ่นไหน ยี่ห้อไหนพ่อไอเสมใต้คอมเมนต์ คลิปหน้า เดี๋ยวไอเสมมาจัดรีวิวให้ครับพี่น้อง พิมพ์คำว่าแก๋วด้านล่าง เดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับวัยรุ่น แก๋วบ่คันนี้แก๋วบ่สุดบ่ แก๋ว